เลยครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการปั่นแรงเดอะซีรีส์ อี พี ที่แปดนะครับผมก็ก่อนจะไปชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง เอฟ ทู Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีแฟนเพจนะครับเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดเข้ากลุ่ม ด้วยกันแล้วกันนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะครับก็จะลืมไปกด เข้าไปร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง เอฟ ทู Channel นะครับผมนะฮะ เพื่อจะมีเอ่อแบบว่าการที่ ช่วยกันบอกนะครับว่าจะลงอะไรดีอะไรยังไงนะครับก็ เดี๋ยวให้ทุกคนไปเข้ากลุ่มแล้วก็ลองคอมเมนต์ กันใน Facebook นะครับหรือว่า เดี๋ยวจะคอมเมนต์ในใต้ลิงก์คลิปชั้นนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะอ่านทุกคลิปทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมด Standard Match นะครับผม ว่า เเราจะยังไงนะครับผมตอนแรกเราก็เล่นมาเราก็แพ้ไปนะผมแพ้ไป เอ่อ สองศูนย์ครับเราก็ตกมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองครับผมเราเราสามแต้มนะครับผมก็เราเจอกับ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมเราก็ ใช้ทีมชาติอังกฤษแต่เราก็แพ้นะครับผมแพ้มาแค่สาม เอ่อแพ้ สองศูนย์ แต่ลบไปสามแต้มนะครับ และเรานี้เราก็จะมาลุยกันนะครับผมนะครับเราเจอกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะครับผมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ นี่เรามาระบบระบบที่ของผมเก่งๆเลยครับผมนะครับระบบ สี่หนึ่งสองสาม นะครับ ระบบนี้ก็เป็นระบบที่ถือว่าเอ่อ เล่นนี่แบบโคตรมันเลยนะครับ นี่ครับผม คริสเตียโน่เราลงเปลี่ยนก่อนแล้วกันเอาโยนครับลงมานะครับแล้วก็ นี่ครับผม ครับมามาที่ผมระบบสี่เอ้ยห้าสองหนึ่งสองนะครับ ระบบนี้ครับผมสี่หนึ่งสองสามนะครับผมครับ หลังห้ากับหลังสี่ใครมันจะเหนียวแน่นกว่ากันนะครับ แต่คือไม่ว่าจะหลังห้าหลังสี่มันก็มีความรั่วหรือว่าความที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หลังห้าก็ จะเวลาที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาแค่ กองกลางและกองหน้าและกองกลางลุกนะครับผมที่ขึ้นมาช่วย เกมนะครับ ก็จะไม่ได้ขึ้นมากันเยอะนะครับ มาครับเราก็จะมาเล่นกันนะครับฟอร์แลน ป๊อกปาครับป๊อกปามาที่คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดชิปมาให้กับฟอรัน อ่าฟอรันจับบอลได้แล้วยิงทันทีเลยครับโอ้โห เป็นลูกเตะมุมครับเปิดมาก็เตะมุมเลยครับ บาเยิร์นมิวนิก จะเปิดโดยลิโอเนลเมสซี่ครับผมโดยเท้าซ้ายคมๆลูกนี้แล้วมงมาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดีโก้ฟอรัน เอาละครับเปิดสกอร์แรกกับทีมได้เลยครับ โรนัลโญ่แหมโรนัลโญ่ไม่กล้าเล่นบอลครับกลัวครับเงียบ <laughs> มาที่ มาที่มาที่ครับอ่ะโยนครับขออภัยครับโยนครับ โยนครับโยนครับยังไงโยนครับแหม่ มาที่โรนัลดินโญ่ได้ไหมไม่ได้แล้วเมสซี่มาที่คริสเตียโนโรนัลโดโยนมาให้กับดิฟอรันฟอรันแหม่ ปีเชครับมาที่คาฟู เล่นมาแล้วครับครึ่งนา แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดแทงให้กับซานโชอ่ะซานโชได้บอลมาแล้วกับ เกได้บอลมาแล้วพักปาโยนมา มาที่คาบิลอนโซครับโรนัลโญ่ แม่ ทำฟาวครับผม เป็นลูกฟรีคิกครับผมสิบเจ็ดทีผ่านไปครับผมแม่ฟรีคิกแล้วครับ โยนครับนะครับผม มาที่โรนัลโญ่ครับโรนัลโญ่ ยิงไม่แล้วโอ้โหไม่ได้ครับตอนนี้ครับเสียบอลอีกแล้วครับ แล้วโยนมาให้กับดีโก้ฟอรันลูกนี้ลองยิงเลยไหมยิงติดเซฟอีกครั้งครับโอ้โห มาที่เมานี่ครับ คาร์ลอส โอ้โหลบมา ลบมายังสวยงามนะอย่างเงี้ย แล้วคาร์ลอสไปไปทีหนึ่ง ไปอีกทีหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ครับดีลิก กวาดบอลลูกนี้แล้วโยนทันทีครับสายโยนเกมมิ่งครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห โยนเก่งเหลือเกิน มามาที่คาฟู มาซี่ครับ ซานโช ซานโชมาที่โยนครับแหมโยนครับเข้าเลี้ยงไปหาอาโนเฉยเลยครับจังหวะนี้ครับ เดินมา โอ้โหนะครับสายโยนเกมมิ่งครับทุกคนครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้ครับ ได้ไหมได้หรือไม่โอ้โหไม่ได้ครับเงียบมาที่เอลวินครับ ไม่ใช่เออร์ เดี๋ยวนี้ครับ มาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโน ออกหลังไปครับลูกทุ่มของบาเยิร์น จะทุ่มโดยอาโนครับ ทุ่มเร็วทันทีให้กับฟอรันแล้วชิปอีกแล้วไม่ได้นะครับ โห สายโยนเกมมิ่งครับเจ้านี้ครับผมของเขาครับเราก็ต่อบอลเข้าหาหาช่องไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหป๊อกป่า จับบอลได้อีกครั้งนะครับป๊อกป่ามาที่เลโอเนลเมสซี่ครับช้าไปอีกแล้วลูกนี้โดนเสียบอลอีกแล้วครับมาที่โยฮันครับ โยฮันครับโยฮันครับล่องปั่นไม่ได้อ้าวเกือบเสียบอลครับมาที่โยนอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหโยนเก่งเหลือเกินครับตอนนี้ครับ มาอ่าก็จบเกม หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โห จบครึ่งแรกไปก็นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับทีมเขานะครับผม เราจะดูกันว่าเราจะเปลี่ยนไหมครับ โอ้เขาก็แผนเขาก็น่าเล่นน่าโหสนใจนะครับ ห้าสองหนึ่งสองนะครับโอ้โห เราจะเปลี่ยนไหมนะเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันนะครับ เอาโยนครับลงแล้วกันนะครับเอาเบคแฮมลงมา แล้วก็ปรับเป็น เอ เอส แล้วกันนะครับเพื่อจะเป็น ตัวปั่นนะครับที่ถือว่าคมเอ่อ คมคม ก็ว่าได้นะครับมาครับ ลุยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเอาซาเบลเอโต้ลงมาเปลี่ยนเกมกันแล้วกันนะครับเผื่อจะมีเกมลุกมิติกัน นั้นมากขึ้นครับมาที่แล้วฟังครับผมมาที่คาบิลอนโซ โอ้โหเปิดมาโดนเสียบอลนะครับตอนนี้ครับโอ้โห ไม่ได้นะครับทุกคนครับอย่างนี้ เบคแฮมครับเบคแฮม เบคแฮมวิ่งตามบอลที่โคนาเต้ครับเออ คอนเต้หรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ขออภัยนะครับที่อ่านมา ชื่อไม่เก่งนะผมขออภัยด้วยนะครับ โรนัลโญ โรนัลตินโญแล้วจะชิปให้ เปิดมา มีความเร็วอยู่เลยครับอือหือได้บอลครับผม ฝั่งเราครับ โรนัลโญครับต้องวิ่งด่วนนะครับอ่านความเร็วอยู่แล้วโรนัลตินโญ โรนัลตินโญแล้วลองชิปให้กับมาคัตแรดฟอร์ดโอ้โหมันมันเปิดไปแล้วครับคือการเปิด แห่งช่องไปนะครับงั้นก็คือเข้าเข้ามือ แน่นอนนะครับนะครับ มามาที่คาร์ลอส แหมจะแทง เล่นสั้นๆให้กับโรนัลโญแต่บอลมันไปไกลเลยครับตอนนี้ครับ เปิดมาฟอรัน แมเอ่อคริสเตียโนมาที่เมสซี่ครับ โดนคาร์บิลอนโซตัดบอลได้แล้วตัดบอลทันทีลูกนี้ยังไงนะครับ แหมเกมรุกของเรานี่ เริ่มที่แบบว่าจะไม่เป็นตัวเป็นตนนะจ๊ะครับแล้วเปิดมา แรดฟอร์ดวิ่งความเร็วอยู่แล้วแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยังไงแรดฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โห เข้ามาสกัดบอลได้ทันพอดีครับเบคเคนมอเออร์ มาที่เรียนเมสซี่ครับผมเมสซี่ เมสซี่ยังไง ได้ไหม เมสซี่ครับ เมสซี่โอ้โหเมสซี่ครับผมโอ้โหกดปั่นเฉยเลยครับกลัวแบบมันไม่ถึงตัวของเมสซี่เขาเลยก็เลยกดปั่นไปก่อนและโยนมันทีครับผมมาที่นะครับเมสซี่เออร์ มานี่ครับ และเกมตัดบอลได้กลางทางแบบนี้อีกแล้วครับมาที่ลิโอเนลเมสซี่ครับแทงให้กับคริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้ติดเซฟ โอ้โห จะแพ้อีกไหมครับตอนนี้ครับ โอ้โหทำฟาวครับประมาณนี้ วีล่าครับผม ทำฟาวซานโชครับ งั้นผมขอเปลี่ยนก่อนละกันนะครับเพื่อจะได้เอ่อ เอานี่ลงมานี่ละกันนะครับแล้วก็เอาคริสเตียโนลงมาละกันนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยน อย่าง แบบว่านั้นเลยผมแล้วก็ นี่ครับแล้วก็เวียร่าลงมา ไม่ได้แล้วครับผมโอ้โห จะเปลี่ยนเวียร่าลงมาไม่ได้ครับเพราะโควต้ามีแค่สามครั้งนะครับในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม ของเกมเปสนี้นะครับ อ่าฮาแลนด์ลงมาครับยืนคู่กับเอ็มบัปเป้ครับตรงนี้ครับ เมสซี่ลองปั่นหน่อยก็แล้วกันโอ้โห ตีเสมออันนี้คือแบบโอ้โหแบบโคตรช็อกเลยนะครับ ยิงครับ โอ้โหซานโช โอ้ my god my god my god เลยครับดูครับผมตอนนี้ส่งผิดแล้ว โอ้โห ซานโชครับผมยิงจ่อๆไม่เข้านะครับ ยิงหักข้อไปเยอะเลยครับผมจังหวะนี้ มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไงเอ็มบัปเป้โดนเข้ามา ซานโชวิ่งย้อนนำอีกครับวันนี้เออร์วินเออร์วินยังไงนะครับเออร์วิน มาที่เบ็คแฮมมาที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่มาที่แฮแลนด์ฮาแลนด์ยังไง ว่ายิง นะครับทดเวลาหนึ่งทีครับผมจะหมดเวลา แพ้ครับตรงนี้ผมแพ้เต็มที่แล้วนะครับ ก็น่าจะแพ้นะครับผมทุกคนครับก็เกมบุกไปก็น่าจะแพ้นะครับผม โอ้โห เมสซี่บันมา โอ้โหเกือบ ก็เรียบร้อยครับผมแพ้สองตาติดต่อกันนะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง เอ พี Channel นะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนครับ